สวัสดีครับเชฟไก่ดูดนิ้วครับวันนี้ผมจะมาทำขนมโก๋งาไส้งาดำครับเพื่อนๆวัตถุดิบของเราก็มีนี่ครับเพื่อนๆเข้ามาดูได้เลยครับ วัตถุดิบของเราก็จะมี แป้งโก๋ครับหรือเพื่อนๆจะเอาแป้งข้าวเหนียวไปคั่วให้สุกก็ได้นะครับผมถ้าไม่มีแป้งสำเร็จรูปครับ น้ำตาลไอซิ่งครับเพื่อนๆน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนนะครับผม งาดำครับและก็ฟิล์มสำหรับอัดโก๋ครับผม หาซื้อได้ตาม Lazada หรือ Shopee ครับ อันละไม่กี่บาทหรอกครับเพื่อนๆเรามาลงมือทำกันเลยครับเพื่อนๆทำแบบง่ายๆสามารถนำไปทำขายได้เลยครับ อันไอซิ่งครับ น้ำร้อนครับหรือน้ำอุ่นนะครับเพื่อนๆ อัตราส่วนผสมผมจะทิ้งไว้ลิงก์ด้านล่างการคำอธิบายคลิปนะครับเพื่อนๆคนจนกว่าน้ำตาลของเราจะละลายดีครับเพื่อนๆ น้ำเชื่อมก็สามารถทำได้นะครับเพื่อนๆ เมื่อน้ำตาลละลายดีแล้วนะครับ แป้งโก๋ครับ ใส่ลงไปได้เลยครับเพื่อนๆ คนส่วนผสมให้เข้ากันครับ เวลากวนแป้งเพื่อนๆทำแบบนี้ก็ได้นะครับเราจะคนเขาได้เร็วขึ้นครับนี่ครับ กดลงไปแบบนี้เลยครับเพื่อนๆทำแบบนี้ครับ จากนั้นเราก็เอาเขามาร่อนได้เลยครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราร่อนแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆมันจะมีเศษที่ไม่ละเอียดนะครับแบบนี้นะครับเพื่อนๆเราจะมาทำไส้กันครับเราจะเอาไปบดนะครับ โดยใส่ของไอ้ งาดำนี้ลงไปได้เลยนะครับใส่มากใส่น้อยกะเอาได้เลยนะครับเพื่อนๆกะเอาได้เลยครับใส่มากก็ได้ใส่น้อยก็ได้ครับแล้วแต่ความชอบครับ แบบนี้นะครับเพื่อนๆแล้วเราก็เอามาเข้า เครื่องปั่นเลยครับ ปั่นประมาณ2ทีนะครับเพื่อนๆ เราก็จะได้ไส้งาดำแล้วครับเพื่อนๆ แยกเขาไว้ก่อนครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาอัดใส่ฟิล์มกันเลยครับเพื่อนๆ นั้นเรามาอัดใส่ฟิล์มกันเลยครับเพื่อนๆ ชั้นแรกเราเอาแป้งโก๋ของเราลงไปก่อนนะครับ จากนั้นเราก็เอาไส้งาของเราแบบนี้ครับ ลงไปได้เลยครับเพื่อนๆ แล้วก็เอาแป้งโก๋โปะเข้าไปครับ กดเบาๆ นิดนึงครับ แล้วก็เอามากดเป็นรูปเลยครับเพื่อนๆ ใช้แรงกดสักหน่อยก็ได้ครับ เราก็จะได้ขนมโก๋ไส้งาดำแล้วครับเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ ขนมโก๋งาของเราครับผม ทำแบบง่ายๆ สามารถนำไปทำขายได้เลยครับ เพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ไว้ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับเพื่อนๆ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับผม เชฟไก่ดูดนิ้ว